ครับเมื่อเมื่อมันเกิดปัญหา ไฟติดที่ทิวหนึ่ง
อืม
ให้เราปิดเครื่องก่อน
ปิดเครื่องก่อน
ปิดเครื่อง ปุ๊บแล้วก็เปิด เปิดอันนี้ออกมา เปิดออกมาแล้วมาดูที่บอร์ด control ตรงนี้ นะครับ
อืม
อ่า เราจะปรับที่ เอส ดับเบิลยู สี่ สวิตช์ตัวที่ห้า
สวิตช์ตัวที่ห้า
ครับซึ่งตอนแรกมัน on อยู่
เออ
เรากดลงมาให้ให้ off off สวิตช์
ตู้เล็กจังอ่ะ
ครับผม กดสวิตช์เดียว
อ๋อ
อ่า dip switch ตรงนี้ตัวที่ห้า off
อ่า
พอ off ปุ๊บ เรามาเปิดเครื่องตรงนี้
อ่า
เปิดเครื่องให้ on เครื่อง
ให้ออนเครื่อง
จังหวะที่ on เครื่องมันจะไม่มีไฟขึ้นมามันจะไม่มีไฟพวกนี้เกิดขึ้นมา
อืม อ่า
ให้รอสักพักหนึ่งรอไฟไฟออกมาปุ๊บเรากด อ่าปุ่มนี้ค้างไว้ ปุ่มสอง
กด อ่าปุ่มสองค้างไว้
ค้างไว้จนกว่าจะมีเสียงดังติ๊ดหนึ่งครั้ง
อ่า
แล้วปล่อย
อ่า
พอปล่อยปุ๊บกดปิดเครื่อง ปิดเครื่องแล้ว มา on สวิตช์ dip switch ตรงนี้ตัวตัวที่ห้าเหมือนเดิม
อืม
ให้ให้โยกขึ้นไป on ตัวนี้ตัวนี้พี่
ตัวนี้
เอส ดับเบิลยู สี่
เออโอเค
สวิตช์ตัวที่ห้าให้
ตัวที่ห้า
on ขึ้นไป
อ่า
ครับผม
เออดีเนาะ
ครับผม จากนั้นให้เปิดเครื่องมันก็จะกลับมาเป็น
อ่า
ทิวสองเหมือนเดิม
ตัวทิวสองเหมือนเดิมอ่า
โอเค
โอเคโอเคโอเค
กลับมาเป็นทิวสองเหมือนเดิม
อ่า
ครับ เบื้องต้นการแก้ไขปัญหาครับ
โอเค เบื้องต้นนะอืม โอเค ถ่ายไว้อะดีแล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ไง เวลาเรา คือบอกกันไว้จดกันไว้บางทีมันก็งั้นแหละดูดีกว่าถ่ายเงี้ยมัน